ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รถทิปนะครับ รายการที่จะพาทุกคนออกเดินทางบนเส้นทางใหม่ๆผ่านพวงมาลัยและเสียงเครื่องยนต์ เพราะเราเชื่อว่าการเดินทางไม่ได้มีไว้แค่ไปถึงจุดหมาย แต่ไว้ให้เราสร้างเรื่องราวระหว่างทาง โดยทริปนี้เป็นช่วง low season นะครับทุกคน จังหวัดที่ผมเลือกไปจะต้องมีภูเขาใบไม้เขียวชำ อาหารอร่อยๆ ผมรู้สึกว่าใครที่มาจังหวัดตราดเนี่ยจำเป็นจะต้องมาลองครับ เส้นทางที่คดเคี้ยวผ่านป่าชุ่มชื้น และที่สำคัญต้องมีทะเล ใครเขาเที่ยวทะเลช่วงหน้าฝนกันวะ ถ้าเพื่อนๆชอบเที่ยวชอบขับรถ และอยากรู้ว่าเส้นทางนี้มันมีอะไรให้มากกว่าที่เห็นใน Google Map ขึ้นรถมาด้วยกัน ตราดสองวันหนึ่งคืน คืน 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 ไปได้แล้ว ทริปนี้คือทริปเที่ยวตราดสองวันหนึ่งคืนนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเดินทางออกตอนกลางคืน เพื่อให้ไปถึงจังหวัดตราดและตื่นมาเที่ยวตอนเช้า โดยที่ผมเตรียมสัมภาระเก็บกระเป๋ากันในช่วงหกโมงเย็น เพราะไม่อยากผ่าเมืองที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองที่รถติดที่สุดในโลกอย่างกรุงเทพ พร้อมนะครับ ออกเดินทางกัน เอาจริงๆ พอขับรถผ่านตัวเมืองมาเห็นแสงสีเสียงในเมืองอย่างกรุงเทพ รถยนต์ที่พลุกพล่าน ชีวิตที่เร่งรีบ กลิ่นไอเสีย ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันทำให้ผมย้อนกลับมามองตัวเองว่าเราไม่ได้ออกจากความวุ่นวายนี้มานานเท่าไหร่แล้ว ทุกๆวันต้องเดินไปตามจังหวะเวลาที่มีแบบแผน เป้าหมายในแต่ละวันชัดเจน หวังว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่ทำให้เราได้หยุดคิดเรื่องราวที่พรั่งพรูและน่าเบื่อหน่ายเกี่ยวกับโลกทุนนิยมได้สักหน่อยก็ยังดี ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดระยอง จันทบุรี นอกเหนือจากรถหรูที่ผมคิดว่าเอาจริงๆก็ไม่น่าเห็นในกรุงเทพได้ง่ายๆ อย่างเช่น จี แอล ซี Coupe ตัวใหม่ แต่กลับมาเจอตอนออกมาต่างจังหวัด น่าเสียดายที่ Nissan จี ที อาร์ คันนั้นอยู่บนสไลด์ ไม่งั้นเราก็คงได้ทักทายกันตามประสาคนชอบรถ มันก็อาจจะมีอารมณ์ที่ทำให้ผมง่วงอยู่บ้าง แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเมื่อเจอกับน้องๆสายซิ่งสองล้อ ที่เอาจริงๆผมก็คุ้นชินกับพวกเขาอยู่แล้ว เพราะเราจะนัดน้องๆไปวิ่งรถด้วยกันอยู่บ่อยๆ แต่ความแตกต่างคือเรื่องทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นในสนาม ไม่เคยได้เห็นหรือสัมผัสวิถีแว้นภูธรบนถนนแบบนี้จริงๆ สุดยอดนะครับเพื่อนๆก็เป็นสีสันนะครับตอนขาไปวันนี้ ซึ่งก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แปลกตาดีเหมือนกัน กับการตีคู่แล้วเจอแยกต้องปลีกตัวออกกันไปคนละทางอย่างกับช็อตในหนัง Fast ภาคเจ็ดยังไงอย่างนั้น ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูโรงแรมแล้วกันผมว่าโอเคเลยนะจากที่จองมาในอินเทอร์เน็ตนะครับโอเคนะครับเราถึงโรงแรมแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรามาผิดโรงแรมนะครับก็ ชื่อมันคล้ายกันนะครับทุกคนคือที่นี่คือตราดซิตี้โฮเทลแต่ว่าที่จองไว้คือตราดเซ็นเตอร์เดี๋ยวเราไปดูที่โรงแรมกันต่อไปเราข้ามไปพรุ่งนี้ไม่ได้นะเราพาไปดูอีกโรงแรมหนึ่งกัน ถึงแล้วครับทุกคนก็ นอนเลยดีกว่า เรา ผิดคาดนิดนึงแต่ว่าโอเคนะผมว่ามันสะอาดดีนะครับโรงแรมนี้แล้วก็ที่จอดรถครบถ้วนดีนะครับ อยากให้ไปถึงพรุ่งนี้เร็วๆมาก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 เลย ขำอะไรจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกครับมันก็โอเคแหละ แค่แบบงงนิดนึงว่าเราจองผิดได้ไง วอร์มเครื่อง ก่อนตอนเช้าเพราะว่าเครื่องมันเย็นนะครับก็เหมือนกับเราจิบกาแฟร้อนๆค่อยๆให้เรารู้สึกว่ากระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่าขึ้น เกี๊ยวหนองบัวร้านที่ใครมาจังหวัดตราดแล้วไม่แวะไม่ได้ถือเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวที่เป็นร้านแรกในจังหวัดตราดที่เปิดขายมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือว่าปีค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดเริ่มต้นคือการปั่นสามล้อถีบขายบะหมี่แล้วค่อยมาตั้งร้านถาวรในหมู่บ้านหนองบัวในภายหลัง ซึ่งปัจจุบันตัวร้านตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทซอยสามซึ่งเยื้องกับโรงพยาบาลจังหวัดตราดถ้าขับเข้าตัวเมืองมาจะสังเกตได้ไม่ยากนะครับโดยที่ไฮไลท์ของเมนูร้านนี้ก็คือบะหมี่เหนียวเส้นนุ่มแบบอัลเดนเต้ที่ทำสดใหม่ทุกวันแบบไม่ใส่สารกันบูดโดยที่เมนูนี้ผมแนะนำให้ลองนะครับเพราะว่าตัวเส้นเนี่ยมีความเหนียวหนึบสัมผัสที่ไม่เหมือนกับร้านบะหมี่ไหนๆแต่ถ้าใครไม่ใช่สายบะหมี่ก็ยังมีข้าวต้มแห้งโจ๊กหมูเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวหมูแดงบะหมี่หมูแดงไอศกรีมกะทิสดเกี๊ยวนึ่งบะหมี่ทะเลบะหมี่หมูแดงหมูกรอบเป็ดเย็นตาโฟทะเลขนมจีบเกี๊ยวปลาและอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ลองมาดูกันได้เยอะจริงๆเมนูร้านนี้ ผมรู้สึกว่าใครที่มาจังหวัดตราดเนี่ยจำเป็นจะต้องมาลองนะเพราะว่าร้านนี้มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันหน่อยแล้วกันครับ ที่ผมสั่งคือข้าวต้มแห้ง แต่เขามีน้ำซุปมาให้ด้วย ที่ขึ้นชื่อก็ลวกจิ้มนะครับแล้วก็บรรยากาศร้านเนี่ยสวยแบบที่ถ่ายรูปผมรู้สึกว่าถ้าสาวๆมาเนี่ยน่าจะชอบมาก อืม อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกใจสาวๆนะครับเพราะว่าสไตล์ของร้านเนี่ยโดดเด่นถูกใจสาย Instagram ตกแต่งแบบ modern minimal คุมโทนด้วยกระเบื้องสีขาวกุรอบ facade หน้าอาคารและตัวอาคารสามคูหานี้ถูกตัดเว้าตรงส่วนกลางให้มีแสงธรรมชาติส่องเข้าถึงที่พอมาจริงๆแล้วไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนผมก็รู้สึกว่ามันดูสวยไปหมดและนั่งได้ยาวๆเป็นชั่วโมงไม่มีเบื่ออย่างช่วงที่ผมไปเป็นช่วง low season พายุฝนเข้าทุกวันก่อนเข้าร้านฟ้าใสพอนั่งไปสักพักหนึ่งฟ้าครึ้มฝนตกหนักจำเป็นต้องรอหลายชั่วโมงก่อนออกไปเที่ยวก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าน่าเบื่อหรือว่าอยากจะออกจากอาคารนี้เร็วๆเลย เมื่อเราอิ่มหนำกับเกี๊ยวหนองบัวในตัวเมืองตราดแล้วจุดหมายปลายทางต่อไปพิพิธภัณฑ์สถานเมืองตราดระยะทางเดินทางเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง โลหรือว่า สี่ นาทีเท่านั้นเอง ต้องบอกทุกคนนะครับว่าพอมันเที่ยวหน้า low season หรือหน้าฝนเนี่ยมันก็จะฝนตกค่อนข้างทั้งวันนะครับแต่ว่าก็ได้อีก mood หนึ่งผมรู้สึกว่ามันสงบดีแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบไม่ได้แย่งใครเที่ยวเท่าไหร่ พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดเดิมทีคือศาลากลางจังหวัดตราดนะครับสร้างขึ้นมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าในสมัยรัชกาลที่หกด้วยสไตล์อาณานิคมเรือนไม้เสาปูนใต้ถุนสูงหลังคาปั้นหยาซึ่งอาคารหลังนี้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแต่น่าเสียดายภายหลังถูกไฟไหม้จนเกือบหมดในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดหลังจากนั้นกรมศิลปากรได้บูรณะตามต้นแบบและเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าที่นี่มันก็ดูงั้นๆนะครับไม่ได้ดูน่าเที่ยวอะไรแต่ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันน่าสนใจมากนะด้วยความที่ตัวอาคารมันค่อนข้างจะหาดูได้ยากแล้วนะครับในสมัยปัจจุบันในประเทศไทย แล้วจริงๆเลยไหมครับพอขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถ่ายรูปสวยมากเลยด้วยความที่ไม้มันดูแบบไม้มันดูโอแล้วมันดูแบบเก่าแล้วสีมันออกเข้มๆ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดศูนย์รวมศรัทธาไทยจีน ย้อนเวลากลับไปในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช ในราชวงศ์ของพระองค์ยังดำรงตำแหน่งพระยาวชิรปราการ ก่อตั้งกองกำลังที่ตราดเพื่อกู้ชาติ และโปรดเกล้าให้สร้างศาสนาตามความเชื่อแบบจีนเพื่อปกครองเมืองตราด นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอีกนะครับว่าการตั้งเสาหลักเมืองครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกองกำลังพลกอบกู้เอกราชที่เมืองตราดพระองค์เนี่ยได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นมาตามความเชื่อแบบจีนนะครับเพื่อให้ปกป้องคุ้มครองเมืองตราดให้รอดพ้นจากภัยอันตรายและชาวเมืองอยู่อย่างเป็นสุข นอกจากเรื่องราวสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วยังมีเรื่องราวเล่าขานกันว่ายุคที่ฝรั่งเศสยึดครองเมืองตราดชาวฝรั่งเศสสังเกตเห็นว่าคนท้องถิ่นชาวตราดต่างพากันเดินทางมากราบไหว้ที่ศาลหลักเมืองอยู่เป็นประจำจึงหวังจะทำลายกำลังใจของคนท้องถิ่นสั่งให้ถอนทำลายเสาหลักเมืองแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จมิหนำซ้ำยังทำให้ช้างตกหล่มต่อมาคนคุมงานก็เสียชีวิตและมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอีกมากมายจนสุดท้ายแล้วไม่มีชาวฝรั่งเศสคนใดกล้าเข้ามายุ่งกับศาลแห่งนี้อีก
ก็ดีไซน์สถาปัตยกรรมจีนแท้ดั้งเดิมเลยนะครับ ซึ่งในข้อมูลเนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่าสร้างในปีที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีความโดดเด่นในแง่ของลวดลายความเป็นจีนนะครับ แล้วก็หลังคารูปทรงแบบจีนแท้ๆนะครับ ผมรู้สึกว่าที่นี่ถ่ายรูปสวยนะ แล้วก็รถของผมเป็นสีส้มด้วยนะครับ เอามาถ่ายรูปกับ สถาปัตยกรรมจีนแบบนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สวยสุดๆ ผมแนะนำนะครับว่าเข้ามาก็ลองขอพรขอโชคกันดูนะครับเผื่อจะได้กลับไปบ้าง
ด้านในประดิษฐานเจ้าพ่อหลักเมืองเสี่ยอึ้งกงเคียงข้างเทพเจ้าโชคลาภชัยซิ่งเอียและเทพเจ้าโลกกำเทียงไต่ตีพร้อมกับเสาหลักเมืองและเสาศิวลึงเชื่อว่าจะช่วยปกป้องรักษาทดแทนกันภายในศาลเดียว จริงๆก็ต้องบอกว่าศาลนี้แตกต่างจากศาลหลักเมืองทั่วไปนะครับเพราะว่าในประเทศไทยน่ะส่วนใหญ่จะตกแต่งเป็นสไตล์ไทยแต่ว่าที่นี่ตกแต่งเป็นสไตล์เก๋งจีนหลังคากระเบื้องดินเผาสามชั้นมีมังกรประดับและงานปั้นที่ละเอียดวิจิตรการตา ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอ่างเก็บน้ำเขาระกำนะครับ จากตัวเมืองตราดเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ไกลเลยนะ ทั้งหมดที่ผมแมปมาสำหรับทริปนี้ถือว่าเดินทางไม่เหนื่อยนะครับ แต่ก็พอชิลๆกับจังหวัดที่มันอยู่ติดริมทะเลฝนก็จะตกบ่อยๆแล้วที่สำคัญเลยนี่มันเป็นช่วง low season นะก็รู้สึกว่าถนนเนี่ยโล่งเลยนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเหมือนกับถนนที่ถูกดีไซน์มาให้คนชอบขับรถอมยิ้มได้ตลอดทาง กับถนนที่ตัดผ่านสวนยางป่าเขาและเส้นทางที่คดเคี้ยว ที่ทำให้เราสามารถ enjoy ได้โดยไม่ต้องขับรถเร็วอะไรเลย รวมถึงไฮไลท์เล็กๆน้อยๆที่ผมเจอระหว่างทางนั่นคือสุสานรถเก่ากลางป่าที่มีกลิ่นอายเหมือนกับซีรีส์ Walking Dead แต่น่าเสียดายนิดนึงด้วยความที่ถนนค่อนข้างแคบและไม่มีที่จอดรถทำให้เราถ่ายรูปออกมาได้ไม่มากนักผมรู้สึกเสียใจแม้ว่าจะกลับมาถึงกรุงเทพแล้วก็ตามอยากจะวนกลับไปถ่ายใหม่เพราะว่ามันสวยมากเลยจริงๆ และในที่สุดเราก็ถึงอ่างเก็บน้ำเขาระกำสถานที่ท่องเที่ยว unseen ของจังหวัดตราดที่มีพระพุทธรูปเป็นไฮไลท์ของสถานที่ สำหรับองค์พระพุทธรูปจมน้ำภายในอ่างเก็บน้ำเขาระกำนี้มีนามว่าพระพุทธรูปสิริภูวดลมงคลชัยสูงห้าเมตรและที่มาของการจมน้ำนี้เริ่มต้นมาจากทางกรมชลประทานได้มีโครงสร้างการขยายสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำเขาระกำเพื่อเพิ่มความจุอ่างเพิ่มเติมจากของเดิม ทำให้พื้นที่ริมอ่างเก็บน้ำถูกน้ำท่วมเพิ่มรวมถึงวัดมอญแห่งนี้ด้วย สุดท้ายวัดมอญจำเป็นจะต้องย้ายออกคงเหลือไว้แค่พระพุทธรูปสิริภูวดลมงคลชัย แม้ว่าณวันที่ผมมาจะเป็นช่วงหน้าฝนแต่ชุมชนในตัวเมืองขาดแคลนน้ำสะอาดอ่างเก็บน้ำเขาระกำจำเป็นต้องระบายน้ำออกเพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำใช้กัน แม้ว่าฝนตกก็รู้สึกชิลอยู่นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่น้ำไม่ได้ท่วมขึ้นมาถึงพระพุทธรูปทำให้เราก็อาจจะได้มุมที่ยังสามารถเห็นอาคารของตัววัดมอญเดิม ได้อยู่ กับอากาศประมาณนี้ผมว่าโอเคนะ เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยเลยแหละ เพราะว่ามันมีความแบบมูดต้นไม้ที่ปกติจมน้ำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางช่วงบางเวลาที่เขาดูดน้ำออกเยอะๆเนี่ย เราก็จะเห็นต้นไม้กับเกาะกลางน้ำโผล่ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าถ่ายรูปออกมาได้แนวไหนบ้าง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปแหลมงอบนะครับ ซึ่งเราใช้ถนนเส้น สี่ศูนย์สองเก้า ชลประทานนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเป็นถนนที่มีการขึ้นเขาลงเขาเล็กน้อยครับ ซึ่งมันขับรถสนุกอยู่นะ ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าใคร มาเที่ยวก็สามารถเที่ยวตามรูทที่ผมวางไว้ได้เลยนะครับ เที่ยวตรง พระจมน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปตรงแหลมงอบ แล้วก็ไปหาอะไรกินแถวนู้นนะครับ ส่วนถ้าใคร enjoy ขับขี่ผมว่าน่าจะชอบถนนเส้นนี้แน่นอน ในที่สุดเราก็ถึงประภาคารแหลมงอบ เอกลักษณ์สุดแผ่นดินเขตตะวันออก ประภาคารแห่งนี้สูง ยี่สิบ เมตร โดดเด่นด้วยสีขาวแดงสลับ ตั้งอยู่ติดริมทะเล แม้ว่าวันนี้เมฆจะครึ้ม แต่ความสวยในรูปแบบของทะเลหน้าฝนก็ไม่เคยหายไปไหน หรือแม้ว่าบริเวณนี้จะไม่มีหาดทรายเม็ดขาวสะท้อนแสง รวมถึงหาดทรายดำที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดตราดก็ปิดซ่อมแซม แต่ความสงบของคลื่นทะเล ที่ผู้คนไม่พลุกพล่าน ลมที่ตีหน้ามากระทบหน้าผมทำให้รู้สึกถึงความชิลของจังหวัดนี้ได้เป็นอย่างดี เราเดินต่อกันออกมาบนท่าเรือที่ห่างออกมาจากชายฝั่งราวๆ สองร้อย เมตรกันอีกสักหน่อย ฟังดูอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่มาก แต่อารมณ์ที่ให้ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจน หลายๆคนก็อาจจะถามนะครับว่าประภาคารที่เรามาเที่ยวหรือใครยังไม่เคยมาเที่ยวผมก็แนะนำให้มาเที่ยวนะครับเพราะว่าวิวดีจริงๆคำถามก็คือมันใช้งานได้จริงไหมคืออย่างนี้นะครับจากข้อมูลที่ผมเปิดดูก็ต้องบอกว่าเขาใช้งานได้จริงนะแล้วก็ไฟข้างบนน่ะเป็นไฟสีขาวคือตอนกลางวันอาจจะยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นไฟสีขาวกระพริบประมาณสักสามวินาทีต่อครั้งนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นได้ไกลสูงสุดเนี่ยแปดไมล์ทะเลหรือว่าสิบห้ากิโลเมตรถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะเพราะว่าเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้สร้างในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า หรือ สี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเวอร์ชั่นปัจจุบันสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเอง ส่วนตรงท่าเรือนะครับทุกคนจะเห็นออฟฟิศอยู่ข้างหลังนี้ผมเพิ่งไปสังเกตมาเขาคือสำนักงานกรมเจ้าท่านะครับก็ผมเห็นวิวนะแบบมองเข้าไปเขากำลังเหมือนกับเก็บกวาดอะไรอยู่นะครับเป็นออฟฟิศที่ผมว่าน้อยที่จะได้วิวแบบหันหลังไปเป็นทะเลอะไรแบบนี้นะข้างในเป็นสำนักงานเอกสารเต็มเลยนะครับแต่ว่าได้วิวทะเลชมวิวออกไปหาดข้างหลังนู่น แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับคือเกาะช้างนั่นเองนะครับก็เป็นวิวที่ผมรู้สึกว่าหาดูได้ยากแบบมากๆมากๆมากๆเลย
ความที่เราเข้าใกล้เกาะช้างมากเพิ่มขึ้นรวมถึงเรามายืนอยู่กลางทะเล ให้รู้สึกถึงความพิศวงและน่ากลัวของพายุที่ค่อยๆคืบคลานมาหาเรา ราวกับเป็นรางการจะมาปรากฏตัวของเทพเจ้าจากปกรณัมกรีกหรือสแกนดิเนเวียน เอาจริงๆผมก็อาจจะเมาทะเลก็ได้ แต่สุดท้ายนี้ก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้อยู่ชมพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งถ้าเพื่อนๆมาที่จุดนี้ผมแนะนำให้มาช่วงเช้าไม่ก็ช่วงเย็น เพราะเราจะได้เห็นพระอาทิตย์สีแดงอมส้มสวยๆผุดขึ้นมาจากท้องทะเล
สำหรับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าออกจากตราดนะครับแล้วเรากำลังจะไปจันทบุรีซึ่งคลิปมันน่าจะยาวเกินไปแล้วนะครับทุกคนก็เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับกับรายการรถทิปนะครับที่เราจะไปเที่ยวกับรถคู่ใจของเรานั่นเองนะครับโดยที่ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะฮะว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนหรือว่าอยากจะให้เพิ่มตรงไหนลดตรงไหนไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเราจะทำคลิปท่องเที่ยวแบบชิลๆสบายๆแบบนี้ เจอกันใน อี พี ต่อไปจันทบุรี